มีผักขะแยงมาแกงหน่อไม้พี่น้อง ผักขะแยงพร้อมหน่อไม้พร้อม หมูพร้อม บักอึพร้อม เห็ดพร้อม เห็ดหูหนูกับพร้อมจ้าบ้านข่อยเอิ้นเห็ดกระตันเด้อพี่น้อง ใบยะนางผงกับพร้อมจ้า ใส่ลงไป ใส่บักพริกลงไป ใส่หน่อไม้ลงไป ใส่หลายๆ ใส่ปลาแดกลงไป ผงชูรสรสดี ใส่บักอึลงไป ใส่หมูลงไปพี่น้อง ใส่หลายๆโลดคนแหน่จังหน่อยคนๆใส่เห็ดกระตันลงไปบ้านข่อยเอิ้นเห็ดกระตันบ้านเจ้าเอิ้นเห็ดอิหยังเดือดแล้วเดือดแล้วก็ใส่เห็ดอันนี้ลงไปจักเห็ดอิหยังพี่น้องใส่โลด ขออัญเชิญนางเอกจ้าผักขะแยงผักขะแยงใส่ลงไปเฟืบปิดแก๊สพี่น้อง แตบผักขะแยงคนจ้าป้าดเป็นตาแซบเป็นตาแซบเด้พี่น้อง มาซิมมาซิมมาซิมบาดนี่ขั้นตอนการซิมก็มาถึงแล้วพี่น้องโอ้ยควันออก โอ้ยเนาะบ่ได้กินละกู เป่าอยู่หันละเอ้าไม่ได้เป่าให้เขาเหรอ